พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่2พระคริสต์ในฐานะผู้มีการกระทำที่อยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ ผู้เลี้ยงของเรา การพักสงบของเรา และผู้หว่าน ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 9 ข้อ 20 ถึงข้อ 22 ข้อ 36 บทที่ 11 ข้อ 28 ถึงข้อ 30 บทที่ 13 ข้อ 3 ข้อ 18 ถึงข้อ 23 วันจันทร์ เลขโรมัน 1 พระคริสต์ทรงถูกเปิดเผยในฐานะผู้มีการกระทำที่อยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ ผู้ห้อยเสื้อของพระองค์ อาราบิก 1 เสื้อของพระคริสต์เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการกระทำที่ชอบธรรมของพระองค์ และผู้ห้อยเสื้อเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการปกครองฝ่ายสวรรค์ เจ้าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอล และบอกเขาทั้งหลายให้ทำผู้ห้อยเสื้อที่ขอบชายเสื้อตลอดทุกชั่วอายุของเขา ให้เอาด้ายสีฟ้าติดที่ผู้ห้อยเสื้อของขอบชายเสื้อแต่ละด้าน และผู้ห้อยเสื้อนั้นจะเป็นของเจ้า เพื่อเมื่อเจ้าเห็นแล้วจะระลึกถึงพระบัญชาทั้งปวงของพระยะโฮวา และกระทำตาม และเป็นผู้แยกบริสุทธิ์แด่พระเจ้าของเจ้า วงเล็บ 1 ด้ายเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการผูกมัด และสีฟ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงฝ่ายสวรรค์ วงเล็บ 2 ดังนั้นด้ายสีฟ้าจึงเป็นเครื่องหมายเล็งว่าในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้า การประพฤติและพฤติกรรมของเราควรงดงามและอยู่ภายใต้การปกครอง การกำกับและการผูกมัดแห่งการปกครอง การจำกัดและกฎข้อบังคับฝ่ายสวรรค์ อาราบิก 2 เสื้อเป็นเครื่องหมายเล็งถึงคุณธรรมที่อยู่ในการประพฤติฝ่ายมนุษย์ เสื้อขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการประพฤติที่ครบสมบูรณ์ ซึ่งอยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ หรือความครบสมบูรณ์ในด้านคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ อาราบิก 3 ในคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ขององค์พระเยซูเจ้า มีฤทธิเดชในการเยียวยารักษา ดังนั้นเมื่อผู้หญิงที่เจ็บป่วยผู้นี้ได้แตะต้องผู้ห้อยเสื้อของพระองค์ ฤทธิเดชแห่งคุณธรรมของพระองค์จึงแผ่ไปสู่เธอ ทำให้เธอหายโรค อาราบิก 4 คุณธรรมที่ออกมาจากการกระทำซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ได้กลายเป็นฤทธิเดชในการเยียวยารักษา อาราบิก 5 อันที่จริงการแตะต้องเสื้อขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือการสัมผัสกับพระองค์ในด้านสภาพมนุษย์ของพระองค์ และพระเจ้าก็ทรงแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในสภาพมนุษย์นี้ โดยการแตะต้องเช่นนี้ฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ก็ถูกถ่ายเทผ่านความครบสมบูรณ์แห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์เข้าสู่ผู้หญิงที่ได้แตะต้องพระองค์ และได้กลายเป็นการเยียวยารักษาของเธอ อาราบิก 6 พระเจ้าผู้ทรงอาศัยอยู่ในความสว่างที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใกล้ ทรงกลายเป็นผู้ที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ในองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ผ่านสภาพมนุษย์ของพระองค์เพื่อเป็นความรอดและการรับสุขของเธอ อาราบิก 7 ฝูงชนที่เบียดเสียดอยู่นั้นไม่ได้รับอะไรจากองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยเลย มีเพียงผู้ที่สัมผัสพระองค์เท่านั้นที่ได้รับ สัปดาห์ที่ 2 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 9 ข้อ 20 ถึงข้อ 22 ดูเถิดมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตตกมา 12 ปีแล้ว ได้เข้ามาข้างหลังและแตะต้องผู้ห้อยเสื้อของพระองค์ เพราะเธอคิดในใจว่าถ้าได้แตะต้องเสื้อของพระองค์เท่านั้น ก็จะหายโรค ฝ่ายพระเยซูหันมาเห็นเธอ จึงตรัสว่า ลูกหญิงเอ๋ย จงวางใจเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายโรค ตั้งแต่โมงนั้นผู้หญิงนั้นก็หายโรค ในมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 20 ถึง 22 เปิดเผยว่า พระคริสต์ทรงเป็นผู้ที่มีการกระทำอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ ผู้ห้อยเสื้อของพระองค์ ถ้าดูตามอริธโมบทที่ 15 ข้อ 38 ถึงข้อ 40 จะเห็นว่าผู้ชายชาวอิสราเอลต้องมีผู้ห้อยเสื้อสีฟ้าไว้ที่ชายเสื้อ ซึ่งเป็นแถบด้ายสีฟ้า หนึ่งเล็บสีฟ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการอยู่ฝ่ายสวรรค์ พวกเขาถูกปกครอง กำกับ และควบคุมโดยกฎข้อบังคับฝ่ายสวรรค์ เสื้อผ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงคุณธรรมที่อยู่ในการประพฤติฝ่ายมนุษย์ เสื้อผ้าขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการประพฤติที่ครบสมบูรณ์ ซึ่งอยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ หรือความครบสมบูรณ์ในด้านคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ ในคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ขององค์พระเยซูเจ้า มีฤทธิเดชในการเยียวยารักษา ดังนั้นเมื่อผู้หญิงที่เจ็บป่วยผู้นี้ได้แตะต้องผู้ห้อยเสื้อของพระองค์ ฤทธิเดชแห่งคุณธรรมของพระองค์จึงแผ่ไปสู่เธอ ทำให้เธอหายโรค คุณธรรมที่ออกมาจากการกระทำที่อยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ได้กลายเป็นฤทธิเดชในการเยียวยารักษา เลือกอ่านข่าวสาร การแตะต้องผู้ห้อยเสื้อขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือการสัมผัสกับพระองค์ในด้านสภาพมนุษย์ของพระองค์ และพระเจ้าก็ทรงแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในสภาพมนุษย์นี้ โดยการแตะต้องเช่นนี้ ฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ก็ถูกถ่ายเทผ่านความครบสมบูรณ์แห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์เข้าสู่ผู้หญิงที่ได้แตะต้องพระองค์ และได้กลายเป็นการเยียวยารักษาของเธอ พระเจ้าผู้ทรงอาศัยอยู่ในความสว่างที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใกล้ ทรงกลายเป็นผู้ที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ในพระคริสต์ผ่านสภาพมนุษย์ของพระองค์เพื่อเป็นความรอดและการรับสุขของเธอ ในฐานะบุคคลที่น่าชื่นใจ พระคริสต์ทรงเป็นผู้มีฤทธิเดชในการเยียวยารักษาอยู่ในความงดงามของคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ เราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ รักพระองค์ และอ่านพระคำของพระองค์ ล้วนเคยได้รับการเยียวยารักษาโดยคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์มาแล้ว เรายิ่งติดต่อกับพระองค์ในการอธิษฐาน เราก็ยิ่งได้รับการเยียวยารักษา เมื่อเราได้เห็นพระคริสต์ในด้านการกระทำและกิจต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์และได้ติดต่อกับพระองค์เราก็ได้รับการเยียวยารักษารับการเปลี่ยนแปลงนี่คือประสบการณ์ของเราในเวลาที่เราสัมผัสกับผู้ห้อยเสื้อขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ห้อยเสื้อนี้คือการรวมยอดแห่งคุณธรรมทั้งปวงในสภาพมนุษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และผลของการรวมยอดนี้ก็คือฤทธิเดชในการเยียวยารักษา ในฤทธิเดชแห่งการเยียวยารักษานี้มีองค์ประกอบที่ทำการเปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้อุปนิสัยของเราเปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนี้ได้รับการเยียวยารักษาโดยความเชื่อ วันนี้ความเชื่อซึ่งทำให้เราได้รับการเยียวยารักษานี้ได้ซึมซาบเข้าสู่เราโดยความน่าดึงดูดของพระคริสต์ในขณะที่เราเพ่งพินิจพระองค์ ผู้หญิงคนนี้คิดว่าถ้าข้าพเจ้าแตะต้องแค่เสื้อของพระองค์ข้าพเจ้าก็จะหายโรค ในทันใดนั้นโลหิตที่ตกนั้นก็หยุดแห้งไปและผู้หญิงนั้นรู้สึกตัวว่าหายโรคแล้ว ความเจ็บป่วยมาจากมารที่ได้กดขี่ผู้ป่วย ดังนั้นการรักษาขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยจึงเป็นการปรนนิบัติแห่งการช่วยให้รอดที่ประทานให้ผู้เจ็บป่วยที่ทนทุกข์เพื่อเธอจะได้รับการบรรเทาทุกข์และถูกปลดปล่อยจากการกดขี่ของผู้ชั่วร้ายนั้น เนื่องจากฝูงชนกำลังเบียดเสียดองค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยผู้แสวงหาที่แท้จริงจึงแตะต้องพระองค์ได้ยาก ถึงอย่างนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ยังหาทางแตะต้องพระองค์จนได้ และเมื่อเธอแตะต้องพระองค์แล้วเธอก็ได้รับการรักษา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับรู้ได้ทางภายในว่าคุณธรรมหรือฤทธิเดชของพระองค์ได้แผ่ซ่านออกจากตัวพระองค์และถ่ายเทเข้าสู่ผู้อื่นแล้ว นี่คือสาเหตุที่พระองค์ตรัสถามว่าใครแตะต้องเสื้อของพระองค์ ฝูงชนที่เบียดเสียดอยู่นั้นไม่ได้รับอะไรจากองค์พระผู้ช่วยเลยแต่ผู้หญิงที่แตะต้องพระองค์นั้นได้รับการรักษา โรคของเธอเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการรั่วไหลของชีวิต นับตั้งแต่ที่มนุษย์ตกต่ำทุกคนที่เป็นพงศ์พันธุ์ของอาดัมก็ป่วยเป็นโรคนี้ทั้งสิ้น ในฐานะคนบาปที่ตกต่ำเราทุกคนก็ถูกรุมเร้าด้วยโรคธาตุแท้แห่งชีวิตรั่วไหล เนื่องจากโรคนี้ทุกคนที่เป็นพงศ์พันธุ์ของอาดัมคนบาปที่ตกต่ำทุกคนจึงตายจากไปทุกวัน ถ้าท่านลองพิจารณาดูสังคมในทุกวันนี้ท่านจะตระหนักว่าทุกคนที่มีบาปล้วนเป็นโรคธาตุแท้แห่งชีวิตรั่วไหลทั้งสิ้น